ถ้าเขาหลอกว่าเลิกกับผัวแต่จริงๆแล้วเขายังไม่เลิกแล้ว มาหาเราต้องทำยังไงมึงก็วิ่งหนีมันสิ มึงจะไปนอนรอให้มันมาเอามึงเรื่องไงล่ะคำถามมันอ่ะ บางคนมันทำอะไรมันบอกว่าเลิกแล้วเลิกแล้วแต่เราก็รู้สุดท้ายก็ยังนอนรอคอยเขามาหาตัวเองอยู่ดีสุดท้ายใจมันคิดอะไรใจมันก็คิดอยากได้ของเขาอยู่ดีถูกต้องป่ะ พยายามทำสะดิดสะดิ้งแล้วก็จะเริ่มอะไรไปเลิกกันมาให้ได้ก่อนนั่นไปยุให้เขาเลิกกันอีกเห็นไหมมันเริ่มมีเหตุปัจจัยในการไปยุให้เขาเลิกกัน แล้วก็บอกว่าไม่ได้ฉันจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยถ้าไม่ยอมเป็นเมียน้อยต้องเดินออกจากชีวิตเขาไม่ใช่ไปยุให้เขาเลิกกันเธอไปเลิกเขามาก่อนฉันถึงจะคบกับเธอการทำแบบนี้เรียกว่าไปพรากเขาเอามาหรือไปแย่งเขาเอามาคำนี้ใช้ไม่ได้ผิด วิธีการที่ถูกต้องที่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเขาคืออะไรฉันคบกับเธอไม่ได้หรอกเพราะเธอมีคนของเธอแล้วฉันจะเป็นคนเดินออกจากชีวิตฉันไปเองแต่ถ้าเขาไปเลิกกันแล้วมาเลือกเราเราไม่ผิดเพราะอะไรเราไม่ได้เป็นคนบังคับหรือไปยุแยงตะแคงรั่วให้เขาเลิกกัน ดังนั้นต้องใช้วาจาให้ถูกต้องนะ ต้องแยกแยะนะถ้าเขามีเจ้าของแล้วเขาต้องไปจัดการจัดแจงตัวเขาเองให้เรียบก่อนแต่เราต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดแจงจัดการนั้นต้องไม่ไปยุยงส่งเสริมไปชี้ช่องชี้ทางให้เขาเนี่ยเลิกกับคนนั้นแล้วมาคบกับเราไม่งั้นเท่ากับการยื้อแย่งมาหรือไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของเราไม่ได้นะอันนี้ผิด